สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่ในห้องเรียนครูผักกาดครูตั๊กนะคะ วันนี้เราเรียนในหน่วยเรื่องวันแม่ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงเพราะๆเพลงอิ่มอุ่นกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปเรียนในหน่วยวันแม่กับครูตั๊กและทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันค่ะ ไปชมกันเลย
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเลิกลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่น ละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
หน่วย วันแม่ หรือที่เรียกว่า Mother's Day Mother คุณแม่ ดอกไม้ประจำวันแม่ คือ ดอกมะลิ ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมีอย่างยาวนานตลอดไป เหมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิ ที่ขาวตลอดเวลาและหอมอบอวลตลอดทั้งคืน ในประเพณีไทยอย่างไหว้มารดา จึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลักของวันแม่นั่นเองค่ะ วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทำให้เราหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของคุณแม่ ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น แม่เป็นผู้ให้กำเนิดและดูแลตอนที่เรายังเป็นเด็กหรือทารก เป็นเด็กดีบอกรักคุณแม่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ช่วยคุณแม่ดูแลน้อง ไม่แกล้งน้อง ช่วยคุณแม่เก็บของเล่น และรู้จักช่วยเหลือตนเอง ตั้งใจเรียน ช่วยเชื่อฟังคุณครู รู้จักแบ่งปัน ไม่แกล้งเพื่อนๆ นี่คือการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวหนูกดให้นะคะ
กิจกรรมสร้างสรรค์ทำการ์ดวันแม่ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการ์ดวันแม่กันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีสี กาว กรรไกรนั่นเองค่ะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีภาพดอกไม้และแจกันให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ พร้อมทั้งเสร็จแล้วให้เด็กๆตัดภาพตามรอยปะให้สวยงามทากาวติดลงบนกระดาษของตนเองตามจินตนาการค่ะ พร้อมทั้งให้เด็กๆถ่ายภาพคู่กับผลงานของเด็กๆส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ